คนท่งมาแล้ว
สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันแล้วครับผม คนท่งครับผม ครับ ผู้ใดสนใจควายแม่สาวครับ อายุ 42 เดือนครับผม สูง 130 กว่าๆ ครับ นะครับ อยากได้ไปเลี้ยงไปพัฒนาครับผม เอาไปต่อยอดครับ นี่ครับ ควายแม่สาว ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วครับผม แต่ว่าสิปล่อยแม่มันครับ ต้องการปล่อยตัวนี้ครับ อายุ 42 เดือนครับผม เปิดราคาอยู่ 27,000 ครับผม ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยง หรืออยากเอาไปพัฒนาต่อยอดครับ มาเบิ่งมาแยงเอาครับผม นี่ครับ ควายแม่สาวตัวนี้แหละครับผม ควายบ้านๆ เฮานี่ละครับ ตอนนี้ก็อายุ 42 เดือนครับ สูง 130 กว่าๆ นี่ครับ ออกลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ให้ผลิตภัณฑ์มาแล้วตัวหนึ่งครับผม อยากแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายครับ หรือนายฮ้อยผู้ใดสนใจครับ มาเบิ่งมาแยงเอาครับผม ตัวนี้ครับ ราคาเปิดอยู่ 27,000 ครับผม ครับ ลักษณะกะบ่ขี้ร้ายครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ครับ ไปต่อยอด ไปผสมพ่อพันธุ์ดี พ่อพันธุ์ดีๆ ครับ อันนี้ผมผสมไปแล้วครับผม ทับโตไปแล้ว เป็นลูกของเจ้าเม็ดเงินครับ เจ้ามหาโชคครับผม ครับ นี่ครับ ทับไปแล้ว ตอนนี้รอผลครับ ประมาณมื้ออื่นมื้อฮือนี่ ว่ามันจะขึ้นอีกบ่ ถ้าเบิ่งวันที่ 5 นี่แหละครับ มันสิเป็นจั่งใดครับ สนใจ ผู้ใดสนใจครับ ก็ติดต่อเข้ามาครับ ติดต่อมาโดยตรงเลยครับ คนท่งครับผม เบอร์สนใจครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับผม เบอร์ 0858193042 ครับผม คนท่งครับผม ติดต่อมาเลยเด้อครับผม อยากได้เอาไปต่อยอดต่อนี่ ออกมา ออกมาจอย กินไปทุกอย่างเนาะ กินฮอดบักหุ่งสุก เรียบร้อยครับ เพิ่นกินบักหุ่งสุกไปแล้วหน่วยหนึ่งหั่นน่ะ นี่แหละครับผม มาเบิ่งมาแยงเอาครับผม ผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาไปต่อยอดต่อครับ มาเบิ่งเอาเด้อ เอา ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยนะครับ สวัสดีครับ